สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 28 เดือนธันวาคมนะคะ 2563 สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นสูตร 2 ตัว 2 ตัวหน้าหรือ 2 ตัวล่างนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด 3 งวด เริ่มคำนวณนะคะ งวดแรกตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ 17 เดือนธันวาคม สำหรับสูตรที่นำมาใช้ก็จะเป็นสูตรหลักพันนะคะ คูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 และบวกด้วย 4 คงที่ สูตรที่ 2 นะคะ จะเป็นหลักพันคูณด้วย 5 บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ตามด้วย 2 คงที่ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณกันตั้งแต่งวดวันที่ 17 เลยเนาะ งวดแรกนะคะ สำหรับงวดวันที่ 17 นะคะ ตัวแรกหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 2 นะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 9 9 2 18 ใช้ตัวหลังนะคะ ก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยเป็น 7 7 2 14 ได้ 4 และบวกด้วย 4 คงที่ มี 4 3 ตัวนะคะ 4 3 12 2 บวก 8 ได้ 10 นะคะ ตัวท้ายก็คือเลข 0 ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 จะเป็นหลักพันคูณด้วย 5 นะคะ หลักพันก็คือเลข 2 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลข 9 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 7 และตามด้วย 2 คงที่ 7 8 9 นะคะ 9 บวก 9 เป็น 18 ได้ 8 ตัวท้าย สำหรับวันที่ 17 งวดแรกนะคะ คำนวณเลข 2 ตัว 2 ตัวหน้าหรือ 2 ตัวล่างนะคะ ได้ 08 ผลที่ออกวันที่ 21 เดือนธันวาคมนะคะ ตัว 2 ตัวนะคะ ไม่นับตัวหน้าเนาะ เพราะว่าตามหน้าเว็บจะเป็น 4 ตัวเนาะ ของเราจะคำนวณ 4 ตัวนะคะ ก็คือ 08 จะเป็นตัวนี้นะ หลักพันและหลักร้อยนะคะ ผลก็คือ 08 งวดที่ 2 นะคะ วันที่ 21 เดือนธันวาคมนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 0 นะคะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยก็คือเลข 8 นะคะ 8 2 16 ได้ 6 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 นะคะ หลักหน่วยเป็น 6 6 2 12 ได้ 2 และบวกด้วย 4 คงที่ 6 บวก 2 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 4 เท่ากับ 12 ตัวหลังก็คือเลข 2 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักพันคูณด้วย 5 หลักพันเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 6 และตามด้วย 2 คงที่ 8 บวก 2 เป็น 10 บวก 6 เป็น 16 ตัวท้ายก็คือเลข 6 นะคะ สูตรนะคะ วันที่ 23 ตัวเลขวันที่ 23 เดือนธันวาคม เลขหน้า เลขหน้าก็คือหลักพันและหลักร้อยเนาะ 2 ตัวนะคะ 62 นะคะ ผลที่คำนวณเป็น 26 นะ มาคำนวณต่องวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 วันที่ 23 เดือนธันวาคมนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 6 6 2 12 ตัวท้ายก็คือเลข 2 นะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 2 นะคะ หลักหน่วยเป็น 6 นะคะ 6 2 12 ได้ 2 และบวกด้วย 4 คงที่ 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ บวก 2 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 ตัวท้ายได้เป็น 2 ต่อมาสูตรที่ 2 หลักพันคูณด้วย 5 หลักพันเป็น 6 6 5 30 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 2 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือ 6 และตามด้วย 2 คงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 นะคะ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ได้ 0 สำหรับวันที่ 23 นะคะ ตัวเลข 2 ตัวหน้าหรือ 2 ตัวล่างเนาะ คำนวณได้ 20 ผลที่ออกสำหรับวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะ ตัวเลข 2 ตัวหลักพันหลักร้อยเป็น 20 ต่อมาถึงงวดปัจจุบันของเรานะคะ ก็คือลุ้นต่อวันจันทร์เนาะ สูตรแรกนะคะ หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 2 นะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยก็คือเลข 0 นะคะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลักพันคูณด้วย 2 ไม่ใช่หลักพันเนาะ หลักหน่วยนะคะ แอดมินพูดผิดนะ หลักหน่วยคูณด้วย 2 หลักหน่วยก็คือเลข 6 นะคะ 6 2 12 ตัวท้ายก็คือเลข 2 และบวกด้วย 4 คงที่ 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ได้ 0 ต่อมาตัวที่ 2 นะคะ หลักพันคูณด้วย 5 หลักพันก็คือเลข 2 นะ 2 5 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลข 0 บวกด้วยหลักหน่วยเป็น 6 และตามด้วย 2 คงที่ 6 บวก 2 เท่ากับ 8 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 28 เนาะ 28 เดือนธันวาคมรอบของวันจันทร์นะคะ ตัวเลขชุดเดียวของเราจะเป็น 08 นะคะ เลข 0 มาอีกแล้วนะสำหรับตัวหน้านะคะ หรือว่าตัวล่างเนาะ เลข 0 นะคะ มาอีกแล้ว ก็จะได้เป็น 08 80 นะคะ 8008 เนาะ เป็นชุดเดียวตัวกลับนะคะ 8008 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขของเรานะคะ เกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็สำหรับตัวเลขของเรานะคะ เป็นการคำนวณก็จะมีผิดมีถูกนะคะ เป็นตัวเลขคำนวณเนาะเราก็ไม่ได้ฟันธง 100% นะคะ ว่าตัวเลขจะออกมาในแนวที่เราคำนวณหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการคำนวณตัวเลขคลาดเคลื่อนได้หมดนะคะ ก็ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ โชคดีสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ